เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ้าจ๋ารถสวยเกรด เอ ทุกท่านนะคะ วันนี้จ้าจ๋าพามาชมในส่วนของรถเจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ ก็ถือว่าได้ปีใหม่นะคันนี้ ค่าตัวป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว สองจุดสี่ ซิกม่า โฟร์ นะคะ เป็นตัว Legender นะ สีดำไม่หนึ่งแสนกับอีก หกร้อยกว่าโลนะคะ ราคาค่าตัวเหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนกับอีก ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถสวยเดิม น่าใช้แล้วก็รถใช้มือเดียวนะคะ ผ่านการตรวจสอบ inspector ผ่านการคัดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใครที่สนใจใครที่ตามหานะคะ รีบด่วนเลยไม่ควรพลาดนะคะ มาเอาตัวรถสวยๆเดิมๆแบบนี้กับจ้าจ๋าไปใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสดความสวยความใหม่นะคะสำหรับรุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่านะคะ สีแท้เดิมนะคะ แกบด้านข้างเดิมนะคะ ตัวกระจกนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้า แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะได้ให้ในส่วนของกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ตัวรถสวยเดิมหมดนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อแม็ก two tone alloy นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ที่เปิด Smart Entry นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เดิมนะคะ two tone สีแดงดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทาง นะคะ มีพรม สาม ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม นะนี่อันนี้ได้พรมมาอย่างดีเลยนะคะ ติดกับตัวรถนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างภายในคือสวยหมดนะคะ ใครที่ชื่นชอบ Toyota Fortuner แล้วก็อยากได้แบบสภาพดีๆ สวยๆ ใหม่ๆ นะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะทุกคน เนี่ย scuff plate นะคะ ถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ด้วยความใหม่นะ อันนี้ก็คือคนที่ได้เป็นเจ้าของคนต่อไปก็ถือว่าได้กำไรนะ ขาดทุนน้อยกว่า ประหยัดไปตั้งเกือบครึ่งล้าน แล้วก็ตัวรถภายในดูสวยนะคะ ได้รถดูใหม่เลยนะคะ สภาพคุ้มๆแบบนี้ นะคะแผงประตูเดิมนะคะ แกบด้านข้างเดิมนะคะ สภาพสวยมาก นะคะล้อแม็กดิสสี่ล้อนะคะ สกรูหกรูตัวแม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยจะไม่มีรอยเบียดนะคะ รวมไปถึงไฟท้ายเนี่ยนะคะ ไฟท้ายก็ไฟท้ายแท้เดิมนะคะ ก็ลีดเดอร์นะคะ ทะเบียน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้พร้อมกับตัวรถนะคะ กระจกด้านหลังเป็นลายฝ้านะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ สวยนะคะท่านผู้ชมคันนี้ถือว่าสวยว่าคุ้มเลยนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะไฟสวยนะคะ ไฟท้าย แล้วก็ตัวพรม สาม ดี เนี่ยก็คือให้ ให้ตัว มาพร้อมรอบคันเลยนะคะสำหรับพรม สาม ดี นะคะ ลงตัวสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายในภายนอกต่างๆนะนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ รายละเอียดคมชัดเจนค่ะทุกคนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับจ้าจ๋าโดยตรงได้นะคะนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ ใครตามหาอยู่นะคะ รีบด่วนๆเลยนะคะ ใครตามหา Toyota Fortuner อยู่รีบด่วนๆเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าพร้อม support ลูกค้าอยู่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศนะคะ ถามว่าราคาราคาสามอ่ะราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามารถฟรีดาวน์ได้ไหมบอกเลยว่าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ทุกคนสามารถฟรีดาวน์ได้นะ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะรถเดิมหมดนะคะท่านผู้ชม เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ Legender ซิกม่า สี่ หรือว่าขับสี่นั่นเองนะคะตัวรถถือว่าสดมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ภายในนะคะ แผงประตูนะคะ ทุกคน แผงประตูสดใหม่นะคะ รวมไปถึงปุ่ม push start นะคะนี่ cruise control ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ มีที่เปิดที่เซ็นเซอร์นะคะ เปิดฝาท้ายมี kick sensor ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ ช่องแอร์ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะพยายามหาตำหนิให้อยู่นะว่าตรงไหนจะได้แก้ไขนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอ เพราะว่ารถถือว่าสดมาก พวงมาลัย multifunction Apple CarPlay Cruise Control Paddle Shift มีครบนะคะ ตัวพวงมาลัยก็ยังดูสวยดูสด แล้วก็รวมไปถึงตัวที่บังแดดนะคะ ที่บังแดดเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะ เนี่ยการใช้งานสวยๆนะ ถ้าจะไม่ได้ใช้งานเลยทุกคนนะคะ ตัว headroom เป็นสีดำนะคะ ภายในสวยกริบใหม่คุ้มค่าค่ะคันนี้ ใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ตัว สองจุดสี่ ด้วยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวสะดวกสบายแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ไมล์แสนถ้วนนะกับอีกหกร้อยโลเนาะเนี่ยดูตัวดิสล้อนะคะ ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ดิสเบรกนะคะยังดูใหม่ๆอยู่เลยล้อไม่มีรอยเบียดนะคะ ยางก็ได้ยางปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ ยาง ยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยลูกค้านะคะ ส่วนภาษีพรบเล่มนะคะ น้ำมันเครื่องของเหลว ถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเราก็ให้ไปครบเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือครบจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดต่างๆกันนะคะ ว่าคันนี้คุ้มค่ายังไงค่ะนะคะ มาดูในส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะ เครื่องยนต์สวยสดเดิมนะคะ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอด ตัวเบ้าโช้คฝากับกระบอกโช้คเนี่ยเขาก็ติดเพิ่มเติมมาให้นะคะ ลูกค้าเป็นของโตโยต้าอย่างดีเลยนะคะน็อตน็อตตัวนี้ไม่ได้ถอดนะน็อตตัวนี้ฝากระโปรงไม่ได้ถอดนะ แต่มันเป็นน็อตที่เชื่อมโยงกับตัวฝากระบอกโช้คนะคะ ซับแรงเวลาเราเปิดฝากระโปรง ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าเครื่องยนต์ใหม่มาก เครื่องยนต์ใหม่มากนะคะ ใครอยากได้คันนี้ใครสนใจนะคะ รีบเลยนะคะนี่ คานหน้าสภาพสวยเดิมนะคะ ฝาครอบฝาน้ำมันเครื่องไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวคานหน้าสภาพสวยนะ เดิมมากค่ะนะคะ ใครได้ใช้งานถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย นะคะแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะคะก่อนส่งมอบ นะคะน็อตฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมจริงๆนะคะเนี่ยได้เบ้าโช้คมาแล้วฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่สภาพใหม่ๆอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ฝาครอบเครื่องเนี่ยดูใหม่สดมากนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยสีรอยแต้มมาร์กรอยน็อตทุกอย่างนะคะ อยู่ในสภาพสวยจริงนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดการเดินสายไฟนะคะ ความสดใหม่ของตัวเครื่องยนต์นะคะ คุ้มค่าจริงๆนะคะ สอบถามได้เลยนะคะเนี่ยนะคะ ตัวน็อตนะคะ นี่นะคะ สวยจะจ๋าให้ดูชัดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์สดมากทุกคนนะคะ สามารถนัดดูรถกับน้องจ้าจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะท่านผู้ชม เข้ามาทดลองขับนะคะ หรือจะเข้ามาเช็คเครดิตฟรีได้นะคะ แล้วก็ออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพนะคะ สนใจโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ